ทำไมเวลาเป็นประจำเดือนปวดท้องมากแล้วปวดหลังแล้วก็ปวดทั้งตัวปวดจนประจำเดือนหมดนี่มันอันตรายไหมคะ
การมีประจำเดือนผู้หญิงเกิดจากอะไรจ๊ะครูสอนว่าไง เยื่อบุโพรงมดลูกหลุดลอกมาใช่ไหมเวลาเยื่อบุโพรงมดลูกมันหลุดลอกออกมาเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งหลุดออกมาสารนั้นชื่อโปรสตาแกลนดิน สารโปรสตาแกลนดินที่มันหลุดออกมาเวลาเยื่อบุโพรงมดลูกมันหลุดออกมาออกมาเพื่ออะไรออกมาเพื่อทำให้กล้ามเนื้อมันบีบตัว เพราะถ้ากล้ามเนื้อมดลูกไม่บีบตัวถ้าตกเลือดตายป่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเวลากล้ามเนื้อมดลูกมันบีบตัวปื๊ด กล้ามเนื้อมันจะต้องขาดออกซิเจนไหม เวลาขาดออกซิเจนเนี่ยมันปวดเพราะอย่างนั้น นะแต่ทีนี้ไอ้โปรสตาแกลนดินมันออกฤทธิ์เฉพาะกล้ามเนื้อมดลูกไหมเปล่ากล้ามเนื้อหลังเธอมันก็ออกกล้ามเนื้อลำไส้เธอมันก็ออกกล้ามเนื้อตรงไหนมันก็ออกมันก็ปวดไปทั้งตัวเข้าใจไหม วิธีการอยากหายปวดประจำเดือนไหมง่ายมาก ออกกำลังกายทุกวันวันละสามสิบนาทีเวลาออกกำลังกายทุกวันวันละสามสิบนาทีมันจะหลั่งสารชื่อเอนดอร์ฟิน เอนดอร์ฟินมาจากคำว่า endo บวกกับมอร์ฟีนแปลว่ามอร์ฟีนซึ่งร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้มอร์ฟีนเป็นอะไรจ้ารู้จักกันบ้างไหม เป็นยาแก้ปวดอย่างแรงใช่เปล่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ออกกำลังกายเป็นประจำจนกระทั่งเอนดอร์ฟินหลั่งมาทุกวันมันจะไม่ปวดเนื้อปวดตัวปวดเมื่อยเพราะฉะนั้นออกกำลังกายได้นะเวลามีประจำเดือนก็ออกได้เวลามีประจำเดือนมีเซ็กได้ไหม ไม่อยากมีเนี่ยเป็นพวกที่เขาเรียกว่ามี ตรรกะวิทยาสูงมองเป็นความจริงส่วนผู้ชายที่พวกชอบฝ่าไฟแดงไม่นานก็ตายครับเพราะรถมันโดนชน
รักคืออะไร